สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ในวันนี้ค่ะ JK โนแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมสวนมะพร้าวนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้มีสวนมะพร้าวอยู่บนพื้นที่ด้วยนะคะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด 4 ไร่ค่ะ อยู่ในตำบลอ่างทอง อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ พิกัดติดวัดโบถว์ไม้ตาล ตัวบ้านนะคะ ภายในตกแต่งเรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ 1 ห้องโถงขนาดใหญ่ 1 ห้องนอน 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ มีพื้นที่ใช้สอยกำลังเหมาะเลยนะคะทำการลงสวนมะพร้าวไว้ด้วยค่ะทุกท่าน ลงกองมะพร้าวด้วยนะคะ 4 ไร่นะคะ ราคา 2,500,000 บาท พร้อมบ้าน 1 หลัง สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ โทรคุยและนัดหมายเข้าชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ